สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมมีทริคง่ายๆนะมาฝากเพื่อนๆนะเกี่ยวกับดู YouTube แบบไม่มีโฆษณากวนใจ
เพื่อนๆทุกคนน่าจะเคยเจอนะครับ แบบว่าเรากำลังดูหนัง หรือว่าฟังเพลงไปเพลินๆนะครับผมแล้วก็ในระหว่างนั้นเองก็มีโฆษณาขึ้นมา ซึ่งทำให้เราเสียอรรถรสในการดูหนังฟังเพลงชมก็แล้วแต่นะครับผมเราจะมีวิธีข้ามยังไงนะครับ
เข้าไปที่ YouTube เลยนะครับ ผมก็เลือกเพลงที่เราอยากจะฟังนะฮะโอเค ผมยกตัวอย่าง เพลงนี้แล้วกันนะฮะรวมเพลงเพราะเก่าๆยุค เก้าสิบ ผมคลิกเข้าไปปั๊บ มาแล้วโฆษณาแรก โฆษณาแรกนี่ก็คือ YouTube บังคับนะครับทุกคนก็ต้องเจอโฆษณาแรกตัวนี้นะครับ ผมก็จะเจอเห็นว่ามันจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ วิตัวนี้เรากดข้ามได้ตัวนี้เขาบังคับนะครับ ซึ่งเราก็ไปทำอะไรมันไม่ได้นะครับ ผมแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ที่กดข้ามไม่ได้ก็คือเอ่อเขาบังคับดู สิบห้า วินะครับ น่าจะมีคนเคยเจอ สิบห้า วิและเรากดอะไรไม่ได้เลย ต้องต้องดูคลิปแล้วก็ฟังโฆษณามันให้จบ มาดูที่เราสามารถทำได้ฮะเข้ามาในหน้าคลิปแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับ จะมีไข่ปลาเหลืองๆนะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ เป็นจุดๆๆๆๆนะครับผม คืออันนี้แหละมันคือโฆษณาทั้งหมดเลย เราฟังเพลงไปเพลงสองเพลง พอเพลงที่สามที่สี่มีโฆษณาเข้ามา มันมีวิธีข้ามยังไง ให้เพื่อนๆสังเกตดูตรงสีแดงๆตรงไข่ปลานะครับ ตรงที่จะกอได้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ผมกอกอไปเลยนะครับ กอไปจนสุดคลิปนะครับ ผมแล้วก็มาเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งก็โฆษณาก็จะไม่มีแล้วนะครับ เราก็สามารถฟังเพลงจนจบได้เลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ ผมแค่แค่เพื่อนๆนะครับ ผมกดฟังครั้งแรกนะครับ แล้วก็กอไปจนสุดนะครับ ผมแล้วก็มากดเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะไม่มีโฆษณาคั่นระหว่างที่เราฟังเพลงหรือดูหนังเลยนะครับ ทริคง่ายๆนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลาลงคลิปครับ วันนี้ก็ขอตัวนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับขอบคุณครับ